สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ซื้อแตงโมมา2ลูกนะคะ ลูกละ6ดอลค่ะ ถูกมากเลยค่ะ แตงโมกำลังออกนะคะ หน้าร้อนที่นิวซีแลนด์ค่ะค่ะ ลูกนี้ก็6ดอลนี่ก็6ดอลนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันคนละพันธุ์นะคะ ทุกคน เราก็จะมา ผ่าลูกนี้ดูเนาะนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้ผ่าวันหน้าเนาะ ซื้อจาก Countdown ค่ะทุกคน ค่ะเวลาซื้อแตงโมก็ต้องเคาะดูนะคะ ถ้าดังป๊อกป๊อกป๊อกป้อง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 นี้แสดงว่าคุณภาพยังดีนะคะ ถ้าดังปุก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 เนื้อจะไส้ล่มนะคะ ทุกคน สวยมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราจะผ่าดูนะคะ ทุกคนว่าเขาหวานไหมนะคะ แต่ วันนั้นที่ซื้อมา ก็ผ่าดูก็หวานมากๆค่ะ แต่เป็นพันธุ์นี้ค่ะ วันนั้นที่ซื้อมา คือเปลือก บาง เปลือกบางนะคะ แล้วก็แดดออกจะจัดเนี่ยเขาจะหวานมากค่ะทุกคน คนคะเราชิมดู1ชิ้นนะคะ หวานมาก อร่อยมากค่ะทุกคน คือลูกนี้เนี่ยเนื้อเขากำลังดีนะคะ แต่การขนส่งอาจจะถูกโยนนะคะ ช้ำนิดนึง ไม่เป็นไร เพื่อนๆคะช่วงนี้ที่นิวซีแลนด์ก็มีแตงโมเป็นของตัวเองอยู่ค่ะ ประมาณเดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าเดือนฮือเนี่ย เดี๋ยวนี้เดือนกุมภาเนาะ แล้วก็มีนานะคะ ก็จะมีอยู่ แต่ทีนี้พอเมษาเนาะ ก็จะหมดนะคะ หมดฤดูของเขา ทีนี้ก็นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียยังมีความอบอุ่นนะคะ เขาก็จะนำเข้าค่ะ ก็อร่อยมากๆค่ะ ของออสเตรเลียนะคะ เราก็ชอบทานแตงโมก็จะซื้อประจำเลยค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ หน้าหนาวไม่ได้กินนะคะ ทุกคนไม่มีแตงโมขายค่ะ ทุกคนคะเราปอกกันแค่นี้ก็พอแล้วเนาะนี่ค่ะ หน้าตานะคะ เดี๋ยววันนี้ไว้วันหน้าเนาะนะคะ นี่ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขออนุญาตไปทานแตงโมก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกคนคะวันนี้ก็ไปช้อปปิ้งที่ Countdown มานะคะ ก็อยู่ใกล้ที่ทำงานเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ได้แตงโมนะคะ แล้วก็ผักมาบางชนิดค่ะ จริงๆแล้วเป็นฤดูร้อนนะคะ แตงโมออกเยอะมากก็ไปซื้อนะคะ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ค่ะ ก็นี่คือแผนกผักเนาะ สินค้าที่ Countdown ดูเหมือนว่าจะถูกกว่า ร้านอื่นค่ะ เพราะว่าอย่างที่ชื่ออย่างที่บอกคือ Countdown นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ ดูว่า ร้านไหนที่ถูกกว่านะคะเจาะจงไปตรงนั้นเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าก็ปรับราคาขึ้นนะคะ ตามเงินเดือนเงินเดือนก็ปรับขึ้นนะ ก็เหมือนกับว่าค่าครองชีพค่อนข้างสูงค่ะทุกคน ยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่จะซื้อเราก็ เลือกนะคะ ร้านที่คิดว่าตอบโจทย์เรามากที่สุดนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาดาวจะถูก นะคะก็กลัวเพื่อนนะคะ สินค้าก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ ค่ะ แต่ก็อยู่ที่ season ของเขานะคะ ถ้าช่วง season ของเขาเนี่ยมันก็จะถูกกว่านะคะ อย่างเช่นแตงโมนะถ้าเกิดว่า season ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อันนี้ลูกละ6ดอลนะคะ ถ้าใกล้จะหมด season เนี่ยจะขึ้นไปเป็น 10 ดอล15 ดอลนู่นลูกหนึ่งค่ะ ถึง 20 ดอลนะคะทุกคน ค่ะ ก็ชมบรรยากาศนะคะใน Countdown ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ